25 กันยายน 2568นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้บรรยากาศ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ พายุเข้านะครับ เงียบๆเหงาๆจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็ราคางัวก็อ่อนนะครับอ่อนคือเก่านะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง115บวก120นะครับราคาก็5,000 6,000 7,000คือเก่านะครับหนุ่มน้อยสาวน้อยสูง125บวก130สาวน้อยร้อยเลี้ยงครับ สตาร์ท7,000นะครับเพดาน13,000นะครับ12,000 13,000นะครับ ราคาก็ยังคงที่คือเก่านะครับ ผู้นะครับ ซื้อกันตั้งแต่9,000ถึง10,000นะครับร้อยนี้นะครับ8,000 9,000 10,000นะครับซื้อกันนะครับ สาวน้อยนะครับ แบบนี้กันนะครับ เต็มที่กับหมื่นนะ12,000นะครับบ่เกิน12,000นะครับสาวน้อยแดงๆงามๆกับ12,000นะครับ ร้อยเนื้อมื้อนี้อยากอ่อนนะครับร้อยเนื้อนะครับ ร้อยเนื้อร้อยใหญ่สูง145บวก150นะครับอ้วนๆหนาๆเนี่ยแบบนี้นะครับ เปิดกัน23,000 24,000อยู่นะครับแต่ว่าก็ได้ขาย20,000นะครับ ผู้ใดขาย20,000ก็ได้ขายนะครับผู้ใดบ่ขายก็เอากลับบ้าน ครับ งัว123 24มื้อนี้นะครับ ร้อยนี่นะครับ เปิดกัน23,000 24,000นะครับได้ขาย20,000นะครับ ร้อยนี่นะครับได้ขาย20,000นะครับ แม่สาวครับป๋า
แม่สาวครับ 35,000
35,000เป็นน้องครับแม่สาว
ส่งฟรี
นะครับส่งฟรีเขตกาฬสินธุ์นะ35,000นะครับสูง145บวก150นะครับ มันอยากตื่นสนามยังไงงัวบ่ เคย เขาบ่เคยเข้าสนาม
35,000
นะครับเปิดว่า35,000นมซีนะครับมันตื่นสนามจังหน่อยนะครับ แข้งขาดีอยู่นะครับ เบิ่งนะขอบหูดำนะครับ แข้งขาดำนะครับ เครื่องดำอมนะครับ ข้นหางใหญ่เลย35นะครับหนังหนาย่นๆเลยนะครับ
แม่สาวแม่สาว
ใส่เบอร์นะครับป๋า
08
08
00
00
101
101
833
833นะครับ
พ่อขิมส้มปอย
นะครับพอกินส่งฟรี กาฬสินธุ์ส่งฟรีนะ เขตกาฬสินธุ์ส่งฟรี35นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเมืองนะครับ ใหญ่อีหลี สาวโค้งสางใหญ่ๆนะครับ ได้แขวไว้ครับเนี่ย บ้านมัน
ไม่น่า
แม่นางแม่นางนะครับเพราะว่า
สาวแม่สาว
แม่สาวนะบ้าน แขวคู่ กำลังพร้อมผสมเลยร้อยโอ้ถอนรักเลย ครับ ถอนรักแล้วนะครับ เฮลโลทักทายนะครับ
มันเล่นออกไปได้หาดีไหลโอ้
ฮัลโหล my friend <laughs> ทักทาย42ท่านครับวันนี้แอดมินก็ไล่แป๊บเดียวนะครับติดธุระนะครับวันนี้นะครับ ประมาณเดี๋ยวแอดมินสิย้ายไปไล่อีกช่องนึงนะครับ ทำเวลาอยู่นะครับช่องน้อยๆนะครับช่วงนี้ติดธุระอยู่นะครับ ติดธุระอยู่นะครับ สาวน้อยๆแดงๆกับ20,000น้อยๆนะครับนะครับงัวงามอยู่หลัก2นะครับวันนี้นะครับ 23,000นะครับ20,000 23,000นะครับงัวงามนะครับ ครับงัวงามอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินสรุปราคาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแอดมิน ไปทุนะครับ ไปสิไปไล่อีกช่องนึงนะครับเพราะว่าเร่งเวลาให้ช่องใหม่อยู่นะครับไปปั่นช่องใหม่อยู่นะครับตอนนี้นะครับ รอยเนื้อรอยใหญ่เพดาน20,000นะครับขายออกหมดนี้นะครับ แบบนี้20,000 20,000นะครับ ได้ขายนะครับ ถ้าขายเกิน20,000ก็เอากลับบ้านนะครับวันนี้นะครับขายยากนะครับ คนซื้อก็ซื้อแค่20,000นะครับเพดานซื้อนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโค้งก็นะครับสตาร์ท5,000นี่ก่อนนะครับได้ขายกัน7,000 9,000นะครับ เพดาน10,000นะครับราคาเปิดนะครับ สวัสดีครับคุณว่า นคร
ถ่ายคลิป
ไล่สดครับ
โอ้ไลฟ์สดตลอดเลยครับ
ไล่สด
ขอบคุณหลายๆ
นะครับ พวกแม่ลูกกับนะครับ23 25นะครับแม่ใหญ่นะครับ แม่ลูกกับ23,000 25,000นะครับ23อ่ะ ขอบคุณ1ไลค์นะครับทักทาย48ท่านนะครับ โอ้โอ้ เด็กหน่อยมันดิน ครับ งัวใหญ่งัวงามกับนะครับ มี30,000ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าก็ นิ่งนะครับขายยากนะครับ เดี๋ยว มื้อนี้เวียดนามซื้อหลายนะครับ เวียดนามซื้อเกือบหลัก ล่าสุดแอดมินไปเจอเนี่ย83ตัวนะครับ เวียดนามซื้อ83ตัวเมื่อเช้านะครับ ทีมงานมุกดาหารนะครับ ทีมงานเวียดนามมุกดาหารเมื่อเช้าซื้อ83ตัวนะครับ ได้กันหมดไล่เสือ เท่าไหร่ 30,000 30,700ครับ แน่หอยมา27,500แม่ลูกนะครับ แม่ลูก27,500นะมันซื้อ นะครับแม่ลูกชาโลเล่ไล่เสือนะครับทักทาย84ท่านนะครับขอบคุณ4ไลค์นะครับ เล่ไล่เสือแม่ลูก27,500นะ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกก็สิประมาณ12,000นะ ชาโลเล่ยังเป็นคายนะครับ แม่ก็สิหมื่นกว่านะครับ ลูกก็สิ12,000นะครับ27,500แม่ลูก โอ้ ครับ โดยรวมแล้ว ราคาก็ยังอ่อนๆคือเก่านะครับอ่อนๆคือเก่านะครับ งัวผอมส่วนมากสิซื้อกัน9,000นะครับ7,000 9,000นะครับซื้อกัน7,000 9,000นะครับ แบบนั้นก็มีที่พี่น้องครับเปิด สตาร์ทกัน5,000นะงัวผอมนะครับ เอา บ่รู้ว่าได้กำไรหรือขาดทุนแหละแต่ว่ากับเครื่องดื่มหลายนะครับพวกนี้นะครับ เป็กกันคือเก่านะครับ <laughs> ม่วนกันคือเก่านะครับ ครับ มีคนขุน ซื้อแต่ร้อยเล่นะครับเอาฝนตกแล้วนะครับ ครับ ทักทายนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินก็สิไปกันนะครับ ครับเดี๋ยวรอชมคลิปเอานะครับ ชมคลิปเอานะครับ เดี๋ยวแอดมินสิขอตัวไปไลฟ์สด ทางช่องน้อยๆช่องนึงนะครับ กำลังปั้นช่องใหม่อยู่นะครับ มื้อนี้ฝนตกก็โดยรวมแล้วครับ ราคาก็ส่ำเก่านะครับ อ่อนๆคือเก่านะครับเพิ่มเติมก็คือ รอยเนื้ออยากปรับลงนะครับรอยเนื้ออ่อนนะครับ รอยเนื้อปรับลงนะครับ เวียดนามซื้อตั้งแต่ 9,000 ถึง 15,000 นะครับ ซื้อหลายนะครับเวียดนามซื้อ 9,000 ถึง 15,000 นะครับ ขวม 15,000 ไปแล้วก็อยากตึงนิดหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณทั้ง77ท่านนะครับ เดี๋ยวแอดมิน ขอตัวไปไลฟ์สดทางช่องน้อยๆแอดมินก่อนนะครับช่วงนี้ก็ครับไปเน้นทางลงคลิปเอานะครับเดี๋ยวสายๆมาชมคลิปนำกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ครับเจอกันไลฟ์หน้านะครับ